ท่านประธานครับเฉลิมชัย เครืองาม <coughs> สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ <coughs> อนุเจ็ดของมาตรา เก้าแก้ไขมาตราสิบเก้านี่มีปัญหาแน่นอน <coughs> ในข้อความท้ายสุดของมาตราสิบเก้า อนุเจ็ด <coughs> คำว่ามาตราห้าสิบเอ็ด วรรคหนึ่งและวรรคหก ที่ผมตรวจสอบดูเนี่ยมาตราห้าสิบเอ็ดเนี่ยมีเพียงห้าวรรคนะครับพรบอยู่ในในมือผมเนี่ยครับเพราะฉะนั้น คำว่ามาตราห้าสิบเอ็ดวรรคหนึ่งและวรรคหกเนี่ย มาตราห้าสิบเอ็ดมีแค่ห้าวรรค เพราะฉะนั้นข้อความคำว่าวรรคหกมันก็ก็มีปัญหาแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในมาตรานี้อนุนี้ก็คือว่า มีวิธีแก้อย่างสองวิธีอย่างที่ผมฟังจากท่านกัญจนารัตน์ขอไปที่เอ่ยนามท่านพูดถึงว่าสองวิธีผมไม่ผมไม่ย้อนกลับ แต่ว่ามันจะจะเอียบเหลือกันระหว่างในมาตรานี้บางข้อความพูดถึงวรรค บางข้อความพูดถึงมาตราและวรรค เพราะฉะนั้นแล้วก็บางแล้วก็บางข้อความไม่มีวรรคที่ปรากฏ ผมขออนุญาตเสนอว่า ต่อไปเราจะมีการลงในรายละเอียดในแต่ละมาตราแล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องพูดถึงว่าเรื่องนั้นจะต้องมีหลักเกณฑ์และวิธีการไหม จึงเสนอว่ามาตรานี้อนุนี้ขอให้แขวนไว้ก่อน และเมื่อไปถึงมาตราอื่นที่เกี่ยวข้องเช่นมาตราสี่สิบสี่ มาตราสี่สิบสี่เนี่ย มีหลักเกณฑ์วิธีการที่จะต้องอภิปรายกันอีกเยอะครับท่านประธานครับ บางเรื่องเป็นเรื่องของการ ผ่อนหนี้บางเรื่องของการผลัดหนี้บางเรื่องของการเป็นเรื่องของการยกเว้นหนี้อาจจะต้องมีการทำหลักเกณฑ์และวิธีการเราก็ยังไปเสนอว่าควรจะมีถ้ากรรมาธิการเห็นด้วยว่าให้มีหลักเกณฑ์และวิธีการในที่สุดมันจะไม่สามารถย้อนกลับมาอนุนี้ได้เพราะเราลงลงรายละเอียดเอาไว้เรียบร้อยแล้วถ้าแขวนเอาไว้ก่อนและเมื่อถึงมาตราที่เกี่ยวข้อง เราเสร็จแล้วเราค่อยย้อนกลับมาที่มาตรานี้ท่านประธานครับ อย่างเช่นมาตราห้าสิบเอ็ด ไม่มีคำว่าหก
ครับเข้าใจแล้วครับ